เราจะค่อยๆไปเป็นตัวอย่างนะ ขอคนแรกครับขอ Kacha ก่อน ถ้า Kacha เจอโจทย์ที่เป็นดนตรีแบบนี้ Kacha จะบิดไปยังไงอีกอะไรเงี้ย ก็ลองลองทำได้เลย
ครับ
อันนี้คือที่พี่ต้องได้ทำมาบ้างใช่ไหมครับ
ครับคร่าวๆครับพี่
ปกติ backing track เราจะทำเสร็จวันอังคารใช่ไหม
ว้าว
week ที่แล้วไม่ต้องนับนะ <laughs> week วันไหนก็รู้ครูจำอะไรไม่ได้แล้ว
ทำไมเพราะว่า
วันเนี้ยเมื่อเช้าได้ครูกับพี่ต้องก็ก็ไปทำกันมาอีกรอบนึงเมื่อคืนนี้เขาก็ทำมาอีกรอบนึงหลายรอบแล้วล่ะก็ยังทำไปอีกเสนอได้นะฮะเสร็จแล้วปกนะต้องอะไรให้ เตรียมจดนะคีย์อะไร
เยียบ
เปิดเปิดตรงไหนครับ
เปิด
อันนี้ป่ะครับ
เอาลายเดิมไม่ได้เหรอต้อง
ลายเดิมอยู่ไหนไม่รู้ครับพี่อืม
ลายเดิมอยู่ตรงนู้นด้วยนะเอาไม่เอาเอาออกไปแล้วเหรอ
อ๋อไปแล้วครับเมื่อเช้ามาก็ไม่เห็นแล้วครับ
อ๋อนี่นี่พี่จำได้ว่าอยู่ตรงนี้แถวๆนี้
แต่ว่าไม่ดังป่ะพี่
ไม่ยังไม่ต้องใช้หรอก
พี่ลองลองมันออกป่ะมันไม่รู้เปิดตรงไหน
แล้วถ้าที่ร้องคีย์ได้ไหม
ผมว่าจะเอาลงไปสักจาก F เป็น E อะครับ
อ๋อ
เพราะว่า F พอหลังๆมันสูงมันไม่เชิงสูงมันลอยครับลอยไปเรื่อยๆแล้วแบบมันไม่มัน
เฮ้ยโดนจับห้อยหัวแล้วร้องได้แล้ว
มันมันกลัวมันจะจบไม่สวยอยากจบแบบเจ๋งๆลองลอง
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรครับลองดูลองดู
F ดูก่อนก็ได้ครับ
เสียงอะไร
เอานี่ไปเสียบข้างล่างมาครับ
ได้ครับโอ้ยขอบคุณมากเลย
กลับมาหาเธอโดยรู้ดีว่าวันนี้ต้องเจอเธอมีคนใหม่เจอเขาและเธออยู่เคียงข้างกายแต่ยังไงก็คงต้ มา ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลา จืดจางกันไป
เต็ม ออกใหม่ลอง
ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน
เอาออกนิดนึง
อ่อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง
ไม่ต้องดังมาก
ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น
โอเคครับ เพลงนี้มีเปลี่ยนคีย์ไหมคิดว่าจะมีเปลี่ยนคีย์ไหม modulate กลางเพลงไม่มีนะ สังเกตไหมว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างแต่เนี้ยเป็นโครงก่อน ไม่ต้องห่วงเรื่องของคีย์บอร์ดเนาะเรื่องรายละเอียดของดนตรีเนี่ยยังมีรายละเอียดที่เดี๋ยวพี่ต้อง
ใช่คือคือนี้เอามาเป็นแบบ
กับมิสเตอร์มิวสิกจะทำอีกเยอะ
เป็นเป็นกรุ๊ปเป็นอะไรก่อนครับ
ครับ
เอาเอา groove หลักๆก่อนประมาณนี้ ถ้าประมาณนี้ช้าไปไหมโอเคไหม
ดีครับ หนึบดี
ฮะ
หนึบดีครับ
หนึบดีนะ
อ่ะโอเค
คราวนี้ มันก็ค่อนข้างตึงเหมือนกันแต่ต้องต้องระวังนะ Kacha ว่าถ้าเราไปร้องลงต่ำมันนิดนึงใช่ปะ ไม่แน่ใจว่าท่อนท่อนที่หนึ่งท่อน A เนี่ยจะต่ำไปหรือเปล่า
ต้องลองดู
ลองดูลองลองเป็น E ดิลองเล่นเล่น เล่น groove เดิมครับลองดู อ่ะกลับมาหาเธอ
โดยรู้ดี
ว่าวันนี้
ต้องเจอเธอมีคนใหม่ เจอเขาและเธอ อยู่เคียงข้างกายแต่ยังไงก็ คง
ต้อง
ต้องมา ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา
ไหนร้องหนึบๆดิอ่ะ
จืดจางกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ่อนวอนขอให้เขา เห็นใจ
เห็นใจกันบ้าง
กันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น
โอเค Kacha Kacha เข้าใจถูกแล้วล่ะเพราะว่าพี่เจเนี่ยเสียงสูงมาก พี่เจ body เขาก็ใหญ่มาก range เสียงพี่เจกว้างมาก เพราะฉะนั้นแต่ละคนคีย์ไม่เท่ากัน Kacha ร้องคีย์นี้น่าจะ control ได้ได้ดีกว่า นะครับแล้วก็หาจุด หาจุดที่เป็นเอกลักษณ์หลายๆอย่าง ลงไปแต่คราวนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Kacha จะมีเอกลักษณ์ สิ่งแรกที่พระเจ้าให้มาอยู่แล้วก็คือเรื่องเสียง เสียงเสียง Kacha ไม่เหมือนพี่เจอยู่แล้วอันนั้นข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องกลัวว่าเหมือนออริจิละ ข้อที่สอง ในเรื่องของของดนตรีก็ไม่เหมือนพี่เจละ แต่ยังใกล้เคียงนะครับ เรื่องที่สามเรื่อง performance กับเรื่องการแสดงออกของ Kacha ก็ไม่เหมือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ส่วนที่จะเกิดขึ้นของเพลงนี้ ก็ต้องลองดูว่าจะขยับส่วนยังไง โดยที่เมโลดี้เมโลดี้ต้องขอยืนยันว่าเป็นเมโลดี้เดิม
ได้ครับ
ต้องเอาเป๊ะนะครับ ส่วนถ้าเมโลดี้จะเกิดขึ้นมาใหม่นั่นคือจบจากช่วงเมโลดี้แล้วจะ harmony ก็คือว่าจะ ฮึงฮึงโฮโฮหรือจะสอดแทรกตรงไหนอันนั้นตามสบาย เข้าใจนะคือจบเมโลดี้เล่าเรื่องก่อน
ครับ
ต่อไปจะสอดแทรกตรงไหน Kacha ใส่มาเลย ส่วนหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้อีก ก็คือเรื่องของอารมณ์ในการ ลง feeling ในการลงคำ
เพลงนี้เออ ตอนจบมันจบยังไงนะครับครู
อ่า ก็จบจวน
ตอนจบ
เหมือนออริจิอะครับ
มันอยู่ที่เวลาอีกตอนนี้คือในเรื่องของการย้อนการจบเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตกลงกันอีกทีนึง
ใช่ใช่
Kacha อยากให้จบยังไงครับ
ผมอยากจะจบเพราะตอนจบมันจะเป็น ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มันแล้วแบบดนตรีเฟซบุ๊กแล้วผมสุดท้ายแค่นั้นที่เป็นเสียงผมเพียว
ร้องร้องเดียว
ดนตรีไม่ต้องรับเลยใช่ไหมครับ
ๆครับ
โอเค
ได้ไหม
ได้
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 ได้อยู่
นี่ไอเดียคิดเองเลย
ผมว่าว่าว่าคำสุดท้ายมัน
แล้วจะทำท่ายังไงอย่างนี้ป่ะ
ยังยังยัง
เอ๊ะคาใจทำไง <laughs> หาท่าใส่อีก
คิดว่าคำสุดท้ายมันเป็นชื่อเพลงพอดีแล้วมันสื่อทุกอย่าง
เนี่ยเขาเรียกว่ามีไอเดียใช้ได้ อ่ะลองเลย
ที่มันคาใจอาจจะแบบผมอาจจะดึงให้ช้ากว่าอาจจะดึง
อ่าอ่า
ได้ไหมอ่ะ
มองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มัน คาใจ
อย่างนี้มันจะคนละ feel กับเพลงเนาะ
หรือว่าหรือจะเป็นยังไงครับ
มันเป็น feel ออกฮิปฮอปหน่อยๆอ่ะมันมันกระโดด groove มันกระโดดเนี่ย มันอาจจะต้องถ้าอย่างนี้มันเป็นเพลงช้ามันจะแบบเป็นเฉมๆไหมป่ะมันอาจจะต้อง
อ๋อ งั้น
มีวิธีเปลี่ยนอีกนิดนึง ต้องต้องฟังจากดนตรีอะต้องต้องลองเปิดดนตรีดิ
เออเนาะ
เนี่ยมันมีมี loop อยู่ใช่ไหม
มัน
มันมีมี groove อยู่อะ
คาใจเออเนาะ
มันกระโดดไงที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง เอ่ยคำ ลาคำที่มันคาใจ ให้เสียง Kacha จบก่อนแล้วดนตรีค่อยส่งโอเค
ได้ครับเออดีดีดีอ่า
นะแต่คราวนี้ Kacha ก็ต้อง lead lead band อะ สมมติว่าดนตรีหยุดไปแล้วไม่ต้องสนใจเดี๋ยวเขาจะจะรับเองอ่า นึกออกป่ะเอ้ยคำลาแล้วก็
ครับ
ปึ๊บดนตรีก็จะหยุดให้ Kacha อาจจะแบบ
ลอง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 ดูไหม
ได้ครับ
แต่ว่า
อาจจะเป็นศูนย์ ใช่ป่ะฟึบแล้ว Kacha ก็อาจจะแบบมีท่าอะไรแบบ คำที่มันคาใจอะไรไปต่อ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นคีย์เดิมหมดแล้วลองลองคีย์เดิม
จบ ลองดูลองดู
ได้ครับ
อ่าที่ต้องการครับ
ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มันคาใจ
ก็ตึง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 
โอเคแต่ไม่ต้องเป็นรีบขนาดนี้ก็ได้อ่า
ได้ครับ หน่วงได้กว่านี้ใช่ไหม
หน่วงได้
อ่าโอเค
อ่ะลองดิลองดิลองดิ สมมุติว่า
สมมติ
อ่าสมมุติว่า Kacha นึกภาพตัวเองอยู่บนเวทีและ Kacha อยากจะ ที่อยากจะหยุด Kacha จะทำท่าประมาณไหน แล้วลองดู อ่ะเดี๋ยวพี่ไม่ต้องสนใจพี่ต้องเดี๋ยวพี่ต้องเขารับให้เอง รับโดยวิธีเล่นเล่นเล่นสดนะ
อ่าครับครับครับแป๊บนึงครับ
นึกภาพตัวเองให้ชัดเดี๋ยวดนตรีมันก็จะออกเป็นแบบนั้น
อืม
ในขณะที่เพื่อนทำอยู่นะ ลองนึกถึงเพลงเราด้วยว่าเราจะจะเติมอะไรตรงไหน
อ่าครับไป
มือขวาเล่นเปียโนข้างเขาด้วย
เยี่ยมกันเดือน
เอาอะ แล้วก็เดินมาตีกลองเงี้ยชอบเลย
อ่ะครับไป
ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มันคาใจ
สมมติอย่างงี้สมมติ ไม่เป็นไรโทษโทษ
ยังไงครับยังไง
มองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มันคา สมมตินะมีท่านะสมมติคำที่มันคาใจ ก็ได้ไงไม่จำเป็นต้องอย่างนี้นะ
ได้ครับ
Kacha ลองลองนึกดู
เอ่ยคำลาคำที่มันคาเอ้ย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 เดี๋ยว
ไม่ใช่เดี๋ยวมันอะตึก นะ จะลา มองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพัง ที่มันคาใจก็ได้
เอ่ยคำลาคำที่มันคา
สมมติว่า Kacha อาจจะบอกเอ่ยคำลา คำที่มันคาใจ
เอ่ยคำลา
ก็ได้
คำที่มันคาใจ
หรือฟิลเป็นยังไงล่ะ นึกออกก็ยังล่ะถ้านึกออกก็ เดี๋ยวบอกครูอีกทีตอนท้ายก็ได้ตอนนี้ Kacha ก็ลองนึกดูโอเค
ได้ครับ ได้ครับ
โดยไอเดียที่คิดประมาณนี้ใช่ไหมล่ะที่อยากจะร้องเดี่ยวใช่ไหม
ประ ประมาณนี้ครับเพลง
โอเค
ลบหนึ่งนะครับเป็นคีย์ E
เป็นเป็นอีครับ
อ่า E ครับ อ่ะต่อไป วนไหมวนไหม
ได้ครับ
เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง อ่ะพี่ต้องใครครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
จะเรียกใครล่ะ
ครูครูครูเต๋าเลือกได้เลยครับ
ตะกี้เทม
เอ่อแปดสิบครับผม ครับ
ต้นดีวะ